สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะ มาทำงานเหมือนเดิมเหมือนเก่าเหมือนเคยค่ะ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ มื้อนี้ก็มาตัดยางค่ะ ตัดยาง วัดขนาดตัดยางไซส์ L นะคะ เป็นอ่าวันนี้จะทำเป็นกางเกงจะไปต่อยางกางเกงที่จะทำเป็นเอวของ free size ลายช้างค่ะ ตัวนี้ก็จะทำการตัดวัดวัดแล้วก็ตัดค่ะ ตัดไปจ้ะ ตัดไปจนให้มันแล้วพอละจ้ะ วัดขนาดแล้วก็ระหว่างนั้นก็ตอบแชทไปพร้อมค่ะ ก็จะวัดขนาดแล้วก็ตัดไป วัดขนาดตัดไซส์ L เพื่อที่จะไปตัดเอ่อเพื่อที่จะไปต่อนะคะ หลังจากนั้นก็จะทำการต่อนะคะ ไปค่ะ ไปข้ามสเต็ปการต่อ ให้คนหน่อย ให้คุณหนู ให้คุณหญิงหรือคุณหนูถ่ายคลิปไอ้ตัวนี้ให้ค่ะ เพราะว่ากล้องมันสูงเนาะก็สิถ่ายเองบ่ได้ก็ต่อยางค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็จะมาทำการต่อ ต่อเสร็จแล้วก็จะมาตัดค่ะ ตัดได้ประมาณหนึ่งก็จะไปใส่หัวยาง ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ค่ะ ตัวนี้โต๊ะนี้ก็เคลียร์พับผ้าเพิ่งจบก็มาทำตัวนี้แล้วค่ะ เพราะว่าไปรับงานตัวเอ่ออะไรนะผ้าไหมอิตาลี ช่างเขาเย็บเสร็จแล้ว วันนี้ก็ขออนุญาตพากย์แล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปมันเสียงดังเนาะทำงานไปด้วยก็จะเหนื่อยไปด้วยก็จะขอพากย์แล้วกันนะคะอืมคือเก่าค่ะ ตัดยางไปค่ะ ตัดแล้วก็วัดยาง วัดยางแล้วก็มาใส่มือค่ะ ใส่แล้วก็พูดแล้วทำการโชว์ไปจ้ะนี่อะค่ะ นี่ อันนี้ยางยี่ห้ายี่หกนะคะ แล้วยืดได้อยู่ประมาณสี่สิบมาค่ะ มาต่อตัวนี้เลยค่ะ มาทำการนั่งจักรเลยตัวนี้ก็จักรใส่หัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นจักรใส่หัวยางค่ะ ก็ถ่ายมุมห่างๆเนาะ ใส่นี่อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าวงยางค่ะ ใส่แล้วก็ทำการเย็บ เย็บแล้วก็วางไปค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะ ระหว่างถ่ายคลิปก็อัดคลิปไว้ เพราะว่างานเยอะก็สิเฮ็ดหลายอย่างเนี่ยก็สิซีวุ่นวายเนี่ยค่ะ อัดไว้สองสองวันแล้วก็เพิ่งมาทำก็เพิ่งมาต่อ ต่อคลิปแล้วก็พาทุกคนมารับชมเนี่ย ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเอายางมาใส่ค่ะ เอายางมาใส่ใส่ห่วงแล้วก็ดึงกางเกงมาสอดใต้ยางนะคะ ตัวนี้เป็นจักรโค้งนะคะ โค้งยางลงสามเส้นเนาะ นี่ค่ะ ก็จะลูดไปจนหมดค่ะ มันก็จะทำไมถึงใส่แบบนี้แบบดึงไปเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้มันจะทำให้เสมอ ทำให้ยางเราเสมอกว่า ยืดได้พอดีค่ะ ไม่ต้องเมื่อยดึงกันเข็มหักด้วยค่ะ นี่ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ จนว่าเสร็จค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้พาทุกคนมารับชมคลิปเนาะ วิธีการทำค่ะ เป็นมุมมุมหนึ่งค่ะ ก็จะประมาณนี้ มาค่ะ วันนี้ก็โยกกล้องหน่อยเพราะว่าหาองศามุม นี่ค่ะ มุมมุมนี้มุมสูงหน่อยนะคะ มุมสูงอันนี้วางไว้ตรงราวบันไดค่ะ ทุกคนเลย มันมืดหน่อยนะ เพราะว่าฝั่งนี้มันไม่มีไฟอุตสาเบิ่งเอาเด้อจ้ารับชมคลิปกับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มุมมุมบนของเอ่อนี่ก็จะเป็นลากๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลากๆไปอย่างเงี้ย ก็จะดึงไปจนเสร็จอะค่ะ ตอนอัดคลิปก็เป็นเวลา สองสามทุ่มแล้ว ใส่ยางค่ะ หลังจากนั้นก็มาเอากางเกงวางใต้ยางแล้วก็ทำการเย็บค่ะ แล้วค่อยๆเหยียบจากไปเหยียบจากไปค่ะ นี่ เหยียบไปม้วนๆรูดๆไปค่ะ เอาจนเซ็ตจนหมดแล้วจ้ะนี่ค่ะรูดๆไปจนแล้วค่ะ อืม ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมาจับอีกตัวหนึ่งก็ เนี่ย ไปค่ะ อันนี้ดึงเสร็จแล้วข้างหลัง จับง่ายกล่องอยู่บัดนี้มาอีกมุมนี่ค่ะ เออ เอ้าง่ายไปง่ายมาเนาะ เอ้ยคักเนาะ ทั้งถ่ายคลิปทั้งเฮ็ดงานสารพัดสารเพมาหลุดมาฟังนี่ค่ะ อืม อีกมุมนี้ใกล้หน่อยค่ะ ก็มาตั้งทั้งนี้แล้วก็รูดเห็นชัดๆ ให้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะจับแน่ จับแบบว่าจับแล้วก็รูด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 ไป อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะค่ะว่า จะไปสไตล์ไหนนี่ แต่ว่าอ่าส่วนส่วนตัวเราแล้วจะใช้เป็นเครื่อง เครื่องดึงยาง จากนี้ใช้เฉพาะดึงยางอย่างเดียวนะคะ ใส่หัวยางอย่างเดียวนะคะ มันจะมีขยายได้ มันจะมี สามสี่ วง มันจะขยายได้ ก็จะทำการ เนี่ยวัดขนาดแล้วก็รูดปรับขนาดได้ค่ะ ก็จะรูดรูดไปจนจบค่ะ เนี่ยค่ะก็สิรูดไปจนแล้วค่ะแล้วก็คลิปนี้ค่ะขอก็ขออนุญาตการพากย์นิดนึงนะ เพราะว่า ตอนทำงานเสียงมันดัง ก็เลยอัดเป็นคลิปแล้วก็มาพากย์เอา เรื่องเสียงทีวีเรื่องเสียงโทรศัพท์แตกบึ้มบั่มบึ้มบั่มดูจ้ะพี่น้องเอ้ยพูนะ ใส่ยางแล้วค่ะ แล้วก็ทำการวาง ผ้า แล้วก็มาลูดค่ะ ลูดไปค่ะ ลูดไปจนแล้วพุ่นละค่ะ นี่ ระหว่างลูดกันเนี่ยเบิ่งกล่องว่ามันอัดให้บ่ เออ ไปค่ะก็สิทำการใส่ไปเรื่อยๆค่ะ จ้ะไปก็สิเปลี่ยนมุมกล้องโยกไปโยกมาอยู่พอส่ำนี้ล่ะค่ะ อืม โยกไปประมาณนี้ ลูดไปจนแล้วค่ะ